สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
IBF ท้าชิม
อร่อยชัวร์ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนปองแล้วก็ตานะคะ มาอยู่กันที่ร้านร้านหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเลยตานะคะ
ค่ะ
ที่ว่าทีนี่ก็คือร้าน Salma Steak ค่ะ
แอนพิซซ่าตุรกีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยท่าอิฐ
ใช่
หลายคนคงจะรู้แล้วแหละว่าซอยท่าอิฐเนี่ยเป็นร้านที่มีมุไม่ใช่เป็นร้านสิเป็นซอยที่มีมุสลิมเนี่ยอาศัยอยู่เยอะมาก
อ่ะ ถูกต้อง
และทีนี้เขาก็เลยมีร้านที่เป็นฮาลาลเยอะมากเหมือนกัน แล้วก็ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง
ค่ะ แน่นอนร้านนี้เนี่ยฮาลาลมาก ๆ เลยนะ ที่สำคัญตาลปองแอบได้ยินมา คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ทราบไหมว่าร้านร้านนี้ที่เรามาเพราะอะไร
เพราะว่า
เหตุผลหลักๆว่าเราทราบมาว่าเจ้าของร้านสวย
มีสวยกว่าเราอีกเหรอ
สวยไม่พอนะตาลแถมยังเก่งอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของร้านนี้เนี่ยนะคะเขาไปศึกษามาเรียนจบมานะคะ จากมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียซึ่งมหาลัยแห่งนี้เนี่ยเขาผลิตกุ๊กมือหนึ่งของออสเตรเลียเลย
อือหือ โอ้โหเครดิตดีมาก
ใช
ๆ รับร่องว่าอาหารจะต้องอร่อยแน่นอนเลย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ได้ข่าวว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์จาก IBF ด้วย
อ่า
นะคะรับรองเลยว่าถ้าเกิดร้านอาหารอร่อยแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์จาก IBF ฮาลาลฟู้ดฮาลาลแน่อร่อยจริงเนี่ยรับรองว่าต้องอร่อยแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะช้าอยู่ใยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะบุกเข้าครัวไปเจอกันเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นตามปอกับตาลไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็เข้ามาในครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตาล เป็นยังไงอย่างที่ปองบอกสวยไหม
ค่ะ เห็นไหมสวยกว่าเราสองคนอีกจริงๆเนี่ยจำใจมาเราก็บอกว่าเจ้าของร้านสวยมาก
ใช่นะคะสวยไม่พอแถมยังเก่งอีกต่างหากนะคะได้ข่าวมาว่าร้านนี้ฮาลาลมากๆใช่ไหมคะ
ก็เลยแบบกลัวแพ้ ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะแต่อยากจะรู้ชื่อก่อนชื่อเสียงเรียงนามนะคะ อยากจะทราบ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวคุณผู้ชมก่อนค่ะ
ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะเอ่อซันมานะคะรู้จักกันในนามเอ่อซันมาค่ะ
ค่ะอันนี้
อ๋อที่มาที่ไปซัมมาคือที่เจ้าที่เอ่อชื่อร้าน
โอ้
ใช่ค่ะเป็นชื่อร้านแล้วก็เป็นชื่อของ
ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ด้วยค่ะ
อ๋อ
มาด้วย
ร้านนี้เปิด
ค่ะ
กัน
มานานหรือยังคะพี่สามารถ
เอ่อเริ่มเปิดจริงๆก็ช่วงต้นปีค่ะที่ผ่าน
อ๋อเมื่อต้นปีเอง
ต้นปีนี้เองเห
ถือว่า
ใช่ค่ะ
รอ
ยังไม่นานเท่าไหร่นะคะแล้วเป็นยังไงคะไปไปมามาทำไมถึงอยู่ดีๆมาเปิดร้าน
ใช่ค่ะ ก็คือด้วยความที่เอ่อบ้านบ้านที่อยู่นะคะคืออยู่บริเวณแถวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเอ่อแถวเนี้ยยังยังต้องการร้านอาหารมุสลิมเพิ่มเติม
อ่า
อืม
อีกซึ่ง
ค่ะ
ที่แบบว่ามีครบทุกรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการ
อ๋
อ
เป็นแรงบันดาลใจในกา
อ
ืม
รเปิดร้านนี้ค่ะ
ไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำร้าน
อืม ใช
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นที่รู้จักของใครหลายคนแล้ว
่ ถูก
นะ
ค่ะ
ต้องนะคะ
คะ เมื่อกี้เห็นข้างหลังทำอะไรไม่รู้อะ
พี่เขาทำอะไรอยู่คะเนี่ยตอนนี้
อ่าเชิญชมเลยค่ะ
ระหว่างที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราไป่ดูหน่อยดีกว่านะ
เนี่ย ใช
โอ้นี่เขาทำอะไรอยู่อะคะ
ค่ะตอนนี้เรากำลังนะคะน้องเขาก็กำลังคลึงแป้งนะคะเปิดแป้งเนื้อพิซซ่าที่เราจะทำพิซซ่าตุรกีซึ่งเป็นเมนูแนะนำอันดับต้นของที่ร้าน
อ๋อ เดี๋ยวค่ะ พี่สามารถทำไมรูปร่างแป้งมันแปลกๆ ปกติที่หนูเคยเห็นมันต้องเป็นวงกลม
กลมใช่ไหมคะ
วงกลมเออ ใช่
ก็เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นพิซซ่าตุรกีนะคะอันนี้ในแบบต้นฉบับของตุรกีจะต้องเป็นทรงยาวๆแบบนี้ค่ะคล้ายๆรูปเรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋ออันนี้คือมาแบบเหมือนแท้ๆเลยตัวแป้งนี่สั่งบินตรงมาจากตุรกีเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เครื่องเทศบางอย่างที่เราจะต้องใช้เนี่ยเราก็ใช้นำเข้าทั้งหมดค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อืมค่ะ แล้วเหมือนส่วนผสมของแป้งเนี้ยค่ะ เป็นแป้งตุรกีกับแป้งปกติที่เขาใช้กันมันต่างกันยังไงคะ
ก็คือว่าตัวแป้งพิซซ่าตุรกีเนี่ยนะคะในความต่างเลยก็คือเขาจะมีในเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นความยืดหยุ่นของแป้ง แล้วก็ความกรอบของแป้งหลังจากที่อบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยจะต้องใช้ตัว original จริง ๆจากทางตุรกี
เนื้อแป้งดูบางเบาด้วย
ใช่ค่ะใช่ก็คือสามารถทานแล้วไม่เลี่ยนนะคะพูดง่าย
ค่ะ อืม ทีนี้หนูถามในตัวเครื่องปรุงมางดีกว่าที่ต้อง
ๆค่ะ
ค่ะ
ใช้ตรงนี้ปกติพิซซ่าเขาเรียกเครื่องปรุงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ไม่น่าจะต้องใช่บ้างนะคะ แต่ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างหลัก
อะไรบ้าง
ส่วนประกอบของพิซซ่าหน้าฮาวาเอียน ได้แก่ แป้งพิซซ่าตุรกี สับปะรด แฮมไก่จาก IBF ไส้กรอกไก่จาก IBF ปูอัด ซอสพิซซ่า มอสซาเรลล่าชีส เนยสด และออริกาโนค่ะ
หลังจากที่เราเปิดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ๆค่ะ
ที่น้องเขากำลังจะใส่ตอนนี้ก็คือจะเป็นเอ่อซอสอะค่ะสำหรับเพื่อเพิ่มรสชาติ
อันนี้เป็นสูตรทางร้านหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นสูตรของทางร้าน อันนี้ก็เป็น homemade เลยค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นเหมือนซอสมะเขือเทศจะเห็นได้จากสี
ค่ะ
คือจะดูรู้เลยว่าเป็น homemade ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านค่ะ เพิ่มรสชาตินิดนึงค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้จัดจ้าน
แล้วนอกจากนี้อ๋อ แล้วนอกจากนี้ต้องใช้อะไรอีกบ้างเอ่ย
ค่ะ
ค่ะ หลังจากคือวันนี้ที่เราทำเนี่ยจะเป็นพิซซ่าหน้า Hawaiian ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องใช้ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
IBF
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นในหมวดของไส้กรอกเอ่อ
วันนี้มีไส้กรอกเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวแฮมไก่นะคะ ตัวไส้กรอกก็จะเป็นตัว
อ่า
smoky กรอบเด้งดึงนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าติดใจค่ะชอบกันมาก
ลูกค้าบอกว่าชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ในเรื่องของกลิ่นด้วยค่ะ พอเวลาอบออกมาแล้วโหกลิ่นหอมน่าทานมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนในการใส่แฮมลงไปแล้วก็ใส่ไส้กรอกจาก
ใช่ค่ะ
IBF นะคะ
ค่ะ
น่าทานมากอ่ะฉันนั่งดูอย่างเดียวหอมอ่ะหิวแล้ว
ตาลดูสิ โอ้ มันดูมันดูน่าทานเนาะ
เห็นไหมว่าหอมจริงขนาดบอกว่ายังไม่ได้อบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หอมจริง หอมจริง
ดูไม่ยากเลย อันนี้คือพี่เขานวดเสร็จไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แป้งเราเตรียมนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดรอได้เลย
ค่ะ อ๋
อื
จากนั้นเราก็
อ
ม
ลงหน้าแล้วก็เข้าเตาอบโดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาแค่
ค่ะ
10 นาทีค่ะ ลูกค้าสั่งก็เสร็จ
สิบนาท
ทั้งหมดนี้คือ
แล้ว
ี
10 นาทีโดยประมาณไม่ต้องรอนานๆ
ค่ะใช่ค่ะ
15 นาที 20 นาทีอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะคือเต็มที่ถ้ามีลูกค้าแน่นๆหน่อยก็ไม่เกิน
ค่ะ
15 นาทีค่ะ
โอ้
อืมค่ะ
ดูไม่ยากเลยนะตาล มีสับปะรดของโปรดด้วยอ่ะ
ลองหน่อยไหมคะ
อุ๊ยลองอะไรคะเนี่ย
หรือว่าเดี๋ยวหรือจะช่วยพี่ตอนลงชีสแล้วกันเนาะ
อ่าได้ พี่เห็นหนูมือบอลหรือเปล่าเลยไม่ค่อยอยากให้ยุ่ง
ได้
ไปลงชีสอย่างเดียวแล้วกันอะไรอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเขาจะโมโหเอา
ว้าย
เราไม่อยากมีเรื่องกับเขาใช่ไหม
พี่เขาทำไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
แอบแอบ เราแอบดีกว่า อะไรอย่างนี้
ทำไม่พูดไม่จาเหมือนฉันเป็นตัว
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น
ใช
เล็ก
ขั้นตอน่ สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายเลยที่จะแบบว่าให้มันอยู่ทรงแล้วก็เอาเข้าอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม นี่เวลาทำพี่เขากั้นหายใจหรือเปล่าพี่เขาไม่พูดกับหนูเลยเขากั้นหายใจ
กั้นนิดนึงค่ะ
ๆพี่ทำแบบ
มากเลย
เชี่ยวชาญมากอ่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ
อ๋อรูปร่างมันเหมือนเรือจริง
อัน
ๆ ด้วยนะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้คือรอเข้าเตาอบอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมแค่นี้เองอ่ะพี่เขาแบบว่าใส่แบบ
อ๋ออุ๊ยส่วนผสมมันไม่ยากเลยอ่ะ
แล้วก็เรียงกันสวยด้วยนะ ไม่ใช่แบบเอะอะก็ไปใส่วางวาง
ใช่
ถูกไม่ใช่แค่โรยๆนะคะ
วางนะ
เพราะว่าอาหารของเราเนี่ยนอกจากจะได้รสชาติอาหารที่อร่อยแล้วเป็นงาน
ใช่
ค่ะ
ศิลปะด้วยค่ะ
ใช
อื่
ดูสิพี่เขาวางเป็น
ม
มีศาสตร์และศิลป์ในการทำ
ศิลปะมาก
ใช
นิดนึง
ไม่ใช่วางละเกะละกะแบบที่เราอยากทำ
่ อ่ะ
ถูก
นะคะ
เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเอาเข้าเตาอบกัน
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ เออประมาณ 10 นา นาทีค่ะ
สิบนาที
สิบนาทีแค่นี้เองอะ
จากนั้นเราก็จะออกมาใส่ชีสแล้วก็เข้าไปอีกสักนาทีสองนาทีก็จะใช้ได้เลยค่ะให้ชีสแบบ
อ๋อ
อืม
ละลายพอยืดๆน่าทาน
เดี๋ยวตอน ตอนใส่ชีสนี่ก็คือเดี๋ยวตันกับปองจะได้ทำแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นหน้าที่ของเรา
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรายกไปใส่เตาอบกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปเลยไปเลย มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แจวมาแจวจังจึงน้ำจึงไหลลึกนะจึง
เดี๋ยว แป้งหก พี่เขาอุตส่าห์โรยไว้แล้ว
ผิดงานนะคะ อันนี้เอามาทำอะไรคะเนี่ยมันมันน่ากลัวขนาดนี้
อย่างนี้ค่ะ คืออันดับแรกเนี่ยบ่งบอกถึงความขลังนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ตัวไม้พายที่ใช้อะค่ะ ก็จะต้องเป็นไม้เนื้อแข็งเอ่อมีการโรยแป้งอะไรเงี้ยเพื่อที่เวลาเราเอาตัวพิซซ่าที่คลึงเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นไม้แล้วก็จะได้ไม่ติดตัวไม้พายแล้วตัวเนี้ยก็เหมือนจะเป็นช่วยแบบว่าดันเข้าไปในเตาอบ
อ๋อ
เพื่อที่เราก็ protect มือเราด้วยจะได้ไม่ร้อนนะ
อ๋อ
นี่ได้ข่าวว่าท่อนี่เท่าแขนหนูเลย
ใหญ่กว่าหรือเปล่าคะ
ว้ายตายแล้ว
คือแขนใหญ่กว่า
แขนหนูใหญ่กว่าใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไผ่ใหญ่
วิธีการนะคะ โอ้โห
อันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่สำคัญ
ลุ้นมากเลยจังหวะนี้ หนูคงจะช่วยอะไรไม่ได้แน่ๆเลย นอกจากช่วยเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆ
ถือมาแป้งเขาก็หกอีกตายแล้วอันนี้เขาเอาเข้าเตาอบ
ไปแล้วว่า
ไปแล้วค่ะ
แล้ว
มาถึงขั้นตอนนี้คุณแล้วนี่ใช้ความร้อนเยอะมากไหมคะ
ก็พอสมควรเลยค่ะ 210 องศาค่ะ
โอ้โห
แล้วก็เราให้พิซซ่าของเราเนี่ยสุกขึ้นมาจากตัวหินเห็นไหมคะ
ค่ะ
ในเตาเนี่ยจะมีตัวหินวางอยู่ จะไม่ได้สุกขึ้นมาจากความร้อนของเตาอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของความกรอบแล้วก็ความหอมของพิซซ่าค่ะ
อืม
อันนี้เนี่ยก็คือเป็นวิธีพูดไว้ไงโบราณดั้งเดิม
ค่ะ มาแล้วอ่ะ
โอ้ยน่าทานอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้คือยังไม่ได้ไม่ใช่ว่าทานได้เลยใช่ไหมคะ
ยังโรยชีส
ใช่ค่ะอันนี้ก็
อันนี้คือขั้นตอนที่เราจะต้อง
ก่อน
คือว่า
เอามาใส่ชีสก่อนแล้วก็ตกแต่งก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
มา
ถูกค่ะ อ่ะ งั้นให้สองสาวลองเลยค่ะ
อ้าว
อาปองฉันถือให้
จะได้มีส่วนร่วมนิดนึง
พี่ถือให้ดีกว่า
พี่ถือให้น้องดีกว่า
อันนี้ใช้มือได้ไหม
ได้เลยค่ะ
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
อันนี้คือใช้มือหยิบแล้วก็โรยไปทั่วๆอย่างนี้เหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกสุดท้ายแล้วก็กินกันอยู่แค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรเนาะวันนี้ท้องเสียก็รู้กันน่ะ
อ่ะ
มันอาจจะเป็นที่เตาอบหรือเปล่านี่คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ
เธอต้องวางสวยๆแบบพี่เขา
ก็ค่อยๆโปรยนะคะไปมาพี่สันมาช่วย
โปรยๆไปอย่างนี้เหรอคะ อ่าได้ได้ได้
ทีนี้ก็หลายมือแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะหรือว่า
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว
เราต้องใส่เยอะไหมคะ
เราทานกันเองใช่ไหมจัดเต็มเลยค่ะ
ใส่เยอะแล้วมันไม่เลี่ยนเหรอคะ
อุ้ยพี่เขาใส่
ไม่เลี่ยนค่ะมาอร่อยมากขอบอก
ไหมปอพี่เขาโรยเป็นมีศิลปงศิลปะ
ปกติแล้วเนี่ยลูกค้าร้านซัมม่าเนี่ยจะขอ extra cheese
ค่ะ
ก็คือขอเพิ่มชีส
อ๋อ
คือมันไม่เลี่ยนอยู่แล้วตัวแป้งมันก็ไม่เลี่ยนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ได้ตามใจชอบใช่ไหม
ใช่เราชีสเราก็ใช้ชีสมอสซาเรลล่าที่แบบว่าบอกตรงๆว่าเกรดดีมากนะคะ
ค่ะ
อันไหนอย่าง
อุ้ยชื่อเพราะมากขออีกทีได้ไหมคะ
อย่างที่พี่บอก มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
มอสซาเรลล่าชีสอุยตายไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
นิดนึง
accent พี่เขาก็ได้นะ
โอ้
เย้อุ้ยน่าทานมา
เป็นไงคะ
ก
ชีสที่เรารังสรรค์ลงไป
นี่พิซซ่าจริงๆเหรอ
ฝีมือ ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นพิซซ่าเลยอะ
อ่ะ
อะไรอะไรคุณพี่ทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้เราก็จะทาเนยนิดนึงนะคะที่ขอบ
ทานเนย
ใช่แล้วก็คือหนึ่งเนี่ยก็ได้ความสวยงามแล้วก็เพิ่มรสชาติเพราะว่าพอทาแล้วเห็นไหมคะจะดูเป็นเงาเงา
เพื่อ อ๋
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วก็ดูให้สีสันนิดนึง
อ
ดูดี
ค่ะ
ดูมีมิติขึ้นมา
อ่ะ
ประมาณนั้น
มันต้องเป็นศาสตร์และศิลป์มาคู่กันนะ
ใช
ถูกแล้ว
่
อย่างที่บอกว่าร้านนี้เขาเน้นทั้งศาสตร์และศิลป์ด้วยแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ
ค่ะ
เหมือนอันนั้นน่ะ ใครเคยนั่งเรือพาย
ฮะ
ใครเคยนั่งเรือพายเมื่อก่อน
อ๋อก็เมื่อกี้ฉันแจวเรืออยู่ไงเห็นไหม
ใช่ไหม อารมณ์นั้น
อ๋อต้องตัด
อ่าอันนี้เราก็ตัด
อ้อยตัด
ด้วย
ด้วยใช่ค่ะ
หุยแป้งกรอบมากเลยกรอบกรอบกรอบตอนตัดอ่ะ
เห็นไหมฟังจากเสียง
โอ้โห
เนี่ยค่ะคือความร้อนที่ขึ้นมาจากหิน
ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เรา
อืม
โอ้โห
ได้
โอ้ยแป้ง
ยืดเลยใช่ไหมคะชีสของเรา
น้ำลายหนูอะค่ะ ไม่ใช่ ตอนนี้มันยืดแล้วหนูว่านะ พอดีจานเลยค่ะ
ใช่ค่ะนิดนึงแล้วก็
เขาเสิร์ฟด้วยจานแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เก๋อะไม่เหมือนใคร
อันนี้คือโรย
อันนี้เราก็จะโรยออริกาโนนะคะเพิ่มความหอมนิดนึงจะได้ดูเป็นแบบพิซซ่านิดนึงค่ะ
อีกแล้ว ค่ะ นี่
น่าทานนะปอง
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเสร็จ
เสร็จแล้วคุณผู้
เสร็จแล
แล้วค่ะ
ชมนี่ค่
้ว
พิซซ่าตุรกีฮาวายเอียนนะคะ
ะ เรือด่วนเจ้าพระยาค่ะ
น่าทานมาก ไม่ใช
พิซ่ซ่าตุรกีของแท้ๆต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะคะอุ้ยหอมมาก
อย่าเพิ่งเอาจมูกเข้าไปใกล้
น่าทานมากเลยอ่ะ
รอก่อน อย่าเพิ่งทาน
วันนี้เราจะยังไม่ได้ชิมแต่ว่าวันนี้เราจะทำให้ดูสวยๆก่อน
ใช่เพราะว่า ไว้รอชิมพรุ่งนี้
ใช่แล้วนะคะเอาวันนี้ขอบคุณมากๆพี่ซอมานะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงนี้เรากลับไปเจอกันที่สตูก่อนคุณผู้ชมคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาชิมกัน
ฉันถือไว้ให้ ฉันถือไว้
แย่งกันแล้วนะคะตอนนี้
เราจะแย่งกันแล้วตอนนี้ ก่อนที่มันจะมากไปกว่านี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับไปติดตามเรื่องราวของสุขภาพกันต่อค่ะ
ค่ะ